สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบนะคะอ่าเจี๊ยบเป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสได้เรียนคอร์สออนไลน์กับคุณโอ๊ตสวิทค่ะ ตอนนี้เจี๊ยบอยู่ที่อ่ารัฐนิวเจอร์ซีย์ประเทศอเมริกานะคะ ที่เจี๊ยบตัดสินใจเรียนออนไลน์กับคุณสวิทเพราะว่าอ่าเจี๊ยบอยากจะทำ eBay ให้เป็นธุรกิจที่เป็นรายได้เสริมอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เจี๊ยบมีงานประประจำอยู่ แล้วเจี๊ยบก็คิดว่าอ่าการเรียนกับคุณโอ๊ตสวิทซึ่งเรียนเป็นภาษาไทยเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เจี๊ยบอ่ามีความสะดวกใจมากกว่าที่จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษที่นี่อะค่ะ เจี๊ยบก็เลยตัดสินใจเรียนกับคุณสวิทแต่ว่าเราเรียนกันทางออนไลน์อะค่ะเอ่อโดยปกติแล้วคือเราคุยกันทาง skype แล้วก็เจี๊ยบก็รู้สึกว่าเทคนิคที่คุณสุอ่าที่คุณโอ๊ตให้เจี๊ยบในการเรียนนะคะ เจี๊ยบได้นำมาใช้ในการทำธุรกิจของเจี๊ยบ แล้วก็รวมถึงทั้งวิธีการอ่าตัดต่อรูปแล้วก็ทำธุรกิจได้อ่าให้มันง่ายขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้เจี๊ยบก็กำลังทำธุรกิจนี้อยู่ ซึ่งอ่าการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยในประเทศอเมริกานะคะ การค้าอ่าการขายของออนไลน์เนี่ยค่ะเป็นอ่าเป็นที่นิยมกันมากค่ะ ซึ่งตอนนี้คนทั่วไปในในประเทศนี้ก็คือซื้อของแล้วก็จับจ่ายใช้สอยสินค้าโดยปกติเนี่ยค่ะ โดยวิธีนี้อยู่แล้ว แล้วเจี๊ยบก็คิดว่าอ่าเจี๊ยบเจี๊ยบจะลองทำดูแล้ว ซึ่งตอนนี้เจี๊ยบก็ทำธุรกิจนี้อยู่อะค่ะ แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้ดีด้วยอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ